นิทานบ้านทุ่งวันนี้ เสนอ นิทานสั้นเรื่อง ลิงน้อย อยากรู้ว่าทำไมผลไม้ถึงสุก ในป่าผลไม้แสนครึกครื้น มีลิงน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าจ๋อ เจ้าจ๋อเป็นลิงที่ไม่เคยอยู่นิ่ง ดวงตากลมโตเป็นประกายทุกครั้งที่เห็นอะไรแปลกใหม่ วันหนึ่งในเช้าวันที่แดดอ่อนๆส่องลอดใบไม้ลงมา เจ้าจ๋อกระโดดตุ๊บตับจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง จนไปหยุดอยู่หน้าต้นกล้วยใหญ่ ที่มีเครือกล้วยห้อยต่องแต่ง กล้วยบางลูกเขียว บางลูกเหลือง บางลูกมีจุดดำๆเต็มไปหมด เจ้าจ๋อเกาหัวแกรกๆ แล้วพึมพำกับตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมกล้วยมันไม่เหมือนกันนะ บางลูกเขียวปืด บางลูกเหลืองน่ากิน บางลูกเหมือนใส่เสื้อจุดๆแบบเสือดาวเลย เจ้าจ๋ออดสงสัยไม่ได้ จึงเด็ดกล้วยเขียวลูกหนึ่งมาชิม พอเคี้ยวคำแรกเท่านั้นแหละ หน้าลิงน้อยก็ย่นยับทันที แวะ ฝาดขนาดนี้กินแล้วลิ้นจะหดไหมเนี่ย เจ้าจ๋อรีบคายทิ้ง แล้ววิ่งไปเด็ดกล้วยเหลืองมาชิมแทน พอกัดเข้าไปคำเดียว ดวงตาก็เบิกกว้าง โอ้โห หวานนันนูน อร่อยกว่าฝันหวานตอนหลับอีก เจ้าจ๋อเริ่มงงหนักกว่าเดิม ทำไมผลไม้ต้องสุกด้วยนะ ใครเป็นคนสั่งให้มันสุก หรือมันสุกเองเพราะอยากอร่อย คิดไปคิดมา เจ้าจ๋อทนไม่ไหว ต้องออกเดินทางหาคำตอบ ลิงน้อยกระโดดไปหาเจ้านกแก้วปากแดงที่กำลังยืนหวีขนอยู่ นกแก้วนกแก้ว ทำไมผลไม้ถึงสุกล่ะ นกแก้วทำตาโตแล้วตอบเสียงดัง ก็เพราะมันอยากเปลี่ยนสีไง เขียวมานานเบื่อแล้ว อยากสวยบ้าง พูดจบนกแก้วก็หัวเราะ เอ้ย เสียงดังลั่น เจ้าจ๋อส่ายหัว ไม่แน่ใจแฮะ ถ้าอยากสวย ทำไมทุเรียนไม่ทาแป้งด้วยล่ะ นกแก้วอึ้งไปพักหนึ่ง แล้วบินหนีไปแบบงงๆ เจ้าจ๋อเดินต่อไปเจอช้างปู่ตัวใหญ่กำลังใช้งวงฉีดน้ำเล่น ช้างปู่ ช้างปู่ ทำไมผลไม้ถึงสุกครับ ช้างปู่ยิ้มใจดี ตอบช้าๆ ก็เพราะมันโตแล้วนะสิ เหมือนหนูนั่นแหละ โตแล้วถึงจะทำอะไรได้หลายอย่าง เจ้าจ๋อทำหน้าครุ่นคิด อืม งั้นแปลว่ากล้วยเขียวคือกล้วยเด็ก กล้วยเหลืองคือกล้วยโต ช้างปู่พยักหน้า ประมาณนั้นแหละ แต่เจ้าจ๋อยังไม่หายสงสัย แล้วทำไมพอโตแล้วมันถึงหวานล่ะครับ ช้างปู่หัวเราะเสียงทุ้ม ก็เพราะมันเก็บพลังงานไว้เยอะขึ้น หวานหวานนั่นแหละ เจ้าจ๋อเริ่มเข้าใจนิดหน่อย แต่ยังอยากรู้มากกว่านี้ จึงวิ่งไปถามเต่าปัญญาที่เดินช้าๆ แต่รู้เรื่องเยอะ เต่าปัญญา ทำไมผลไม้ถึงต้องสุกด้วยครับ เต่าปัญญายิ้มแล้วพูดช้าๆ เพราะธรรมชาติวางแผนไว้ ผลไม้สุกเพื่อให้สัตว์มากิน เพราะกินเสร็จเมล็ดก็จะถูกพาไปที่ใหม่ๆ เกิดต้นใหม่ต่อไป เจ้าจ๋อทำตาโต อ๋อ แปลว่าผลไม้สุกก็เหมือนส่งสัญญาณว่า มากินฉันเถอะ ฉันอร่อยแล้ว ใช่ไหมครับ เต่าปัญญาพยักหน้า ถูกต้อง ทันใดนั้นเจ้าจ๋อก็ร้อง งั้นที่ผมกินกล้วยไปเมื่อเช้า ผมก็ช่วยกล้วยให้มีลูกหลานต่อใช่ไหมเนี่ย เต่าปัญญาหัวเราะเบาๆ ใช่แล้ว แต่ต้องจำไว้นะ อย่ากินจนหมดป่า ต้องแบ่งกัน เจ้าจ๋อรู้สึกภูมิใจมาก เดินกลับมาที่ต้นกล้วยอีกครั้ง มองกล้วยเขียว กล้วยเหลือง กล้วยงอมด้วยสายตาใหม่ กล้วยเขียวก็เหมือนเด็ก กล้วยเหลืองก็เหมือนผู้ใหญ่ กล้วยงอมก็เหมือนคุณปู่คุณย่าเลยทีเดียว พูดแล้วเจ้าจ๋อก็หัวเราะคนเดียว จากนั้นเจ้าจ๋อก็ลองไปดูผลไม้อื่นๆ มะม่วงเขียวเปรี้ยวจี๊ด มะม่วงสุกหวานฉ่ำ ส้มสีเขียวที่ยังไม่หวาน กับส้มสีส้มสดใสที่กลิ่นหอมไปทั้งป่า เจ้าจ๋อเริ่มทดลองอย่างนักวิทยาศาสตร์ลิงน้อย อืม สุกแล้วหวานจริงๆด้วย วันนั้นเจ้าจ๋อวิ่งไปเล่าให้เพื่อนลิงฟัง รู้ไหมรู้ไหม ผลไม้สุกเพราะมันโตแล้ว แล้วอยากให้พวกเรากิน จะได้ช่วยพาเมล็ดไปปลูกที่ใหม่ เพื่อนลิงทำตาโต จริงเหรอ งั้นเราก็กินด้วยความรับผิดชอบสินะ เจ้าจ๋อพยักหน้าอย่างจริงจัง ใช่ กินแต่พอดี แล้วก็ช่วยดูแลป่าด้วย ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่เจ้าจ๋อหยิบผลไม้มากิน เขาจะดูสี ดูกลิ่น ดูว่ามันสุกหรือยัง ถ้ายังเขียวก็รอ ถ้าสุกก็แบ่งเพื่อน แบ่งนก แบ่งช้างปู่ แบ่งเต่าปัญญา ป่าผลไม้จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความอร่อย และต้นไม้ใหม่ๆที่งอกขึ้นมาไม่รู้จบ ส่วนเจ้าจ๋อลิงน้อย จากลิงขี้สงสัย ก็กลายเป็นลิงนักเรียนรู้ที่เข้าใจว่าธรรมชาติทุกอย่างมีเหตุผล และความหวานของผลไม้ไม่ได้มีไว้แค่อร่อย แต่มีไว้สอนให้รู้จักการรอคอย การแบ่งปัน และการดูแลโลกใบนี้ไปพร้อมๆกัน